มาครับ ขบวน เจ็ดสองหกนะครับมาในเวลาสิบโมงห้าสิบห้านะครับ สองศูนย์ไม่ทันนะครับ เจ็ดสองห้าด้วยสอเจ็ดถ่ายไปแล้วครับนี่ครับขบวนเจ็ดสองหกครับออกสถานีก่อนครับ โอ้ยรถวิ่งไปได้เนาะ ครับนู่นเลยครับมานู่นแล้ว หัวเปล่าครับเป็น เป็นอาร์สตรอมนะครับมาแล้ว ก็เรียบร้อยแล้วนะครับดูครับ นะครับ อันสตรอมนะครับ หมายเลข สี่สองหนึ่งสองครับ กระทบใหญ่เลยไปแล้วครับ รอบสุดท้ายนะครับ รอบบ่ายๆเลย เช้าๆเลยนะครับไปแล้วรอบสิบโมงไปแล้ว